ไทยตาสว่างได้แล้ว เพราะว่ารถไฟไทยจีนที่ไทยกำลังก่อสร้างอยู่นั้นบ่ได้สร้างผลกำไร เนื่องจากว่าบ่ได้ออกแบบมาเพื่อขนส่งสินค้า บ่คือรถไฟลาวจีนที่ออกแบบมาเพื่อขนส่งสินค้า และลาวก็คิดถูกแล้วที่ให้จีนมาออกซอย 70% ถึงว่ารถไฟจะบ่สร้างผลกำไร แต่ลาวก็ได้ผลประโยชน์ด้านอื่นว่าซั่นทุกคน พอดีมีคุณลุงท่านหนึ่งเพิ่นได้มาฝากไว้เนาะ ให้แอดมินได้นำเสนอ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน มานั่งฟังนำกันเด้อมื้อนี้ในชั่วโมงเส้นประสาทอีกคือเก่า อีกคลิปหนึ่งเนาะ พอดีมีลุงท่านหนึ่งเพิ่นก็ได้มาคอมเมนต์ในคลิปก่อนที่น้องฟ้าได้นำเสนอไปเนาะ เกี่ยวกับว่ารถไฟไทยจีนที่ไทยกำลังก่อสร้างอยู่หั้นนะ แบบว่าเขาเจ้าก่อสร้างด้วยทุนตนเองเนาะ ประเด็นของคลิปนั้นหั้นนะที่แอดมินนำเสนอหั้นนะ เขาบ่ได้ยืมหนี้ยืมสิน บ่ได้กู้ผู้ใดมา คือเขามีทุนของเขาเอง 100% บ่ว่าจะเป็นคนงานก่อสร้างบ่ บริษัทรับเหมาก่อสร้างบ่ จั่งซี้ก็เป็นของคนไทยเบิดเนาะ ในคลิปก่อนน้องฟ้าก็ยังได้นำเสนอว่าระบบของรางรถไฟหั้น ของไทยนี่เป็นระบบรางคู่ ของลาวเป็นระบบรางเดี่ยวเนาะ ที่ได้นำเสนอไปตามข้อมูลที่ FC เพิ่นได้ส่งมาให้ในคลิปก่อน แอดมินเว้าไปแบบนี้เนาะทุกคน
ลาวเพิ่นสิว่าทุนสมทบ หรือว่า cost sharing เป็นภาษาอังกฤษ ลาวออก 30% จีนออก 70% เนาะ อันนี้คือหุ้นส่วนการก่อสร้างเนาะทุกคน จีนก่อสร้าง จีนก่อสร้าง แล้วบัดนี้ในเรื่องของระบบทาง ของไทยนี่จะเป็นทางคู่ ของลาวนี่สิเป็นทางเดี่ยว บาดนี้ในเรื่องของความไว ความไวนี่ความเร็วสูงสุดนี่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงของไทยเด้อ ฝั่งของไทยนี่ฮองฮับสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ฝั่งของลาวนี่ฮองฮับความเร็วสูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ป๊าด พี่น้อง ถ้าสมมุติว่าสร้างแล้วเนาะ ไผสิไวกว่าไผเด้บาดนี้เนาะ <laughs> เอา ยังบ่ต้องเว้าเนาะ
ในเรื่องของความไวเนาะ ก็ได้ FC ทางฝั่งลาวเพิ่นก็มาตอบคือกัน เพิ่นว่าของลาวก็ฮองฮับความไว 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือกัน เพิ่นว่า บัดนี้อันในคอมเมนต์ตัวนี้ก็มีคนไทยเข้ามาตอบคือกัน เพิ่นว่าแม่นอยู่ว่ารถไฟน่ะมันฮองฮับ 250 กิโลเมตร แต่ว่าด้วยที่ว่างบประมาณหรือว่าทุนของลาวมันบ่พอ และคุณภาพก็เลยดรอปลงเหลือ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยาวพี่น้องเรื่องนี้นั่น คันสิเว้าบ่เบิด กะอย่ามันประเด็นนั่น มื้อนี้เพิ่นบอกว่าให้ไทยตาสว่างได้แล้ว เพิ่นว่า เนื่องจากว่ารถไฟที่ไทยกำลังสร้างอยู่มันบ่ได้สร้างผลกำไรว่าซั่น สิมาอ่านสู่กันฟังเด้อ คอมเมนต์เพิ่นว่าแบบใด เดี๋ยวขึ้นให้อยู่หว่างนี้ จากคลิปดังกล่าวนะ จากคลิปก่อนเพิ่นมาเม้นว่า บอกคนไทยให้ตาสว่างแด่ ว่าโครงการรถที่ไทยกำลังสร้างอยู่นั่นบ่มีผลกำไร บ่มีผลกำไรแล้วเขาสิสร้างเฮ็ดอีหยังล่ะพ่อใหญ่ เพราะบ่ได้ออกแบบมาให้ขนส่งสินค้า นี่คือจุดที่ไทยคิดบ่พ้อ หมายความว่านี่คือจุดที่ไทยพลาด ลาวคิดถูกที่ให้จีนซอยออก 70% ไอ้ยา เพื่อป้องกันความเสี่ยง หากรถไฟบ่สร้างกำไร แต่ลาวได้ผลประโยชน์ด้านอื่นมาทดแทน ผลประโยชน์ด้านใดล่ะท่าน คือบ่ให้ข้อมูลแอดมินไปต่อแหละ แอดมินไปต่อบ่เป็นเด้นี่ บ่มีข้อมูลเด้นี่ ว่าผลประโยชน์ด้านอื่นคือด้านใดแบบใดล่ะ คือบ่ให้ข้อมูลกันมาแน่เนาะ มาคอมเมนต์ลอยๆ แบบนี้บ่ได้เด้อพ่อใหญ่เด้อ เสียนิสัยเด้อ เพิ่นว่ารอถ้าเบิ่งโลด คันบ่เชื่อความลาว ทุกคนก็รอถ้าเบิ่งคือกัน พ่อใหญ่ เขาบ่ได้ว่าจั่งใด ได้ดีก็ดีใจนำเนาะ แต่ว่าถ้าสิบอกว่าทางไทยนี่ อันก่อสร้างมานี่มันบ่สร้างผลกำไรนี่ อันนี้ก็บ่อยากเห็นดีนำปานใดเด้อพ่อใหญ่เด้อ อันนี้แอดมินบ่อยากลงสร้างนำพ่อใหญ่ใด อันนี้ค่ะ ว่าผู้เดียวเจ้าโลด สิว่าลาวคิดถูกก็ถูกไปก็ดีไป ไผคิดดีก็ดีไป แต่ว่าทุกอย่างที่เขาสร้างมามันก็มีผลกำไรเบิดเนาะ บ่ได้ขนส่งสินค้า แต่เขาก็อาจจะได้จากนักท่องเที่ยว เพราะว่าจีนเข้ามาไทยปีหนึ่งนี่บ่แม่นจำนวนน้อยๆ เลยเด้ จำนวนมหาศาล เป็นเม็ดเงินมหาศาล ถ้าสมมุติว่าเจ้าเว้าว่าบ่แม่นขนส่งสินค้าเนาะ แต่กะเชื่อว่าเขาเจ้ากะสามารถหาเงินได้อีกจากขบวนรถไฟนี่เนาะ เพราะว่าหยัง นับตั้งแต่การก่อสร้างที่เขาได้ผลประโยชน์นะ สองข้างทางนี่ ซึ่งแตกต่างกับบ้านเฮาเด้ ทางรถไฟลาวจีนนี่ข้างละ 50 เมตรนี่ คือจีนได้ประโยชน์เต็มๆ ลาวบ่ได้มีสิทธิ์เฮ็ดอิหยังเลย แต่ว่าของไทยนี่นับตั้งแต่ก่อสร้างอิฐหินปูนทรายของบ้านเขา แล้วก็อุปกรณ์เหล็กหลานี่นี่ของบ้านเขา คนงานก็คนบ้านเขา อันคนคุมงานบ่ว่าจะเป็นวิศวกรก็คนเขา มีแต่จีนถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ ก่อสร้างอิหยังจั่งใดให้มันคือกัน ให้มันเป็นโมเดลเดียวกัน แล้วบัดนี้ระบบรางของเขา ระบบรางคู่ คือสามารถแล่นสวนกันได้ คิดเบิ่งว่า อันรางเดียวก็แล่นได้เที่ยวเดียว แต่รางคู่มันแล่นได้สองเท่าเนาะ สวนไปสวนมาได้เบิดเนาะ บ่จำเป็นต้องว่ารอถ้าให้ขบวนนั้นมาฮอดก่อน ขบวนนี้จั่งไป ອັນນີ້ກໍຄືໃຫ້ເຂົ້າໃຈ ແລະ ອີກຢ່າງໜຶ່ງເພິ່ນວ່າ ທີ່ວ່າໄທກໍ່ສ້າງບໍ່ທັນໄດ້ຮອດໃສນັ້ນ ດຽວນີ້ເຂົາກໍ່ສ້າງໄປໄດ້ບັກຫຼາຍໆແລ້ວ ເຂົາເຮັດເປັນຊ່ວງ ເປັນຂະຍັກໆໄປເນາະ. ມັນຊິມີ ເຂົາເອີ້ນວ່າມັນເປັນແຕ່ລະຊ່ວງໆ ມັນຊິມີສັນຍາ ເຂົາເອີ້ນວ່າສັນຍາກໍ່ສ້າງ ແຕ່ລະສັນຍາເປັນສິບໆສັນຍາເລີຍເນາະ. ສັນຍາທີ 1 ກໍ່ສ້າງຮອດໃສ, ສັນຍາທີ 2 ທີ 3 ກໍ່ສ້າງຮອດໃສ ແຕ່ລະເຈົ້າແຕກຕ່າງກັນເລີຍ. ເຊິ່ງດຽວນີ້ກໍເສັດສິ້ນໄປຫຼາຍສັນຍາແລ້ວ ພໍ່ໃຫຍ່ເອີຍ. ຂ້ອຍກໍບໍ່ຢາກເອົາມາເວົ້າອີ່ຫຍັງຫຼາຍດອກເນາະ, ແຕ່ວ່າເຂົາກໍຊິຕາສະຫວ່າງມາແຕ່ດົນແລ້ວລະ, ເຂົາຮູ້ຂໍ້ມູນກ່ຽວກັບບ້ານເຂົາຫຼາຍ ແລ້ວກໍຂໍ້ມູນກ່ຽວກັບບ້ານເຮົາເຂົາກໍຮູ້ ເຜີໆເຂົາຮູ້ດີກວ່າຄົນບ້ານເຮົາອີກເນາະ. ເພາະວ່າຫຍັງ? ເພາະວ່າບ້ານເຮົາບໍ່ມີຂໍ້ມູນອີ່ຫຍັງອອກມາສູ່ສາທາລະນະ. ຊຶ່ງຖ້າບໍ່ໄດ້ສື່ຂ່າວໄທ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ອີ່ຫຍັງເລີຍເນາະ, ເພາະວ່າສື່ຂ່າວລາວເຮົານີ້ເຂົ້າບໍ່ເຖິງ ຜູ້ບໍລິໂພກເຂົ້າບໍ່ເຖິງວ່າຊັ້ນຊະ. <laughs> ບໍ່ແມ່ນເພິ່ນເຂົ້າບໍ່ເຖິງຜູ້ບໍລິໂພກ ກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ, ແຕ່ຄືຜູ້ຊົມນີ້ເຂົ້າບໍ່ເຖິງ ຈະເຂົ້າເຖິງສື່ທາງໄທຫຼາຍກວ່າ ເພາະວ່າເຂົາແຜ່ຫຼາຍ. ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ມັນຈັ່ງເຂົ້າເຖິງຜູ້ຊົມໄດ້ຫຼາຍ. ສື່ທາງບ້ານເຮົາກໍບໍ່ຮູ້. ຖ້າວ່າເຈົ້າຮູ້ກໍຢ່າອຸບອິບໄວ້ຜູ້ດຽວເນາະ, ເອົາມາແບ່ງປັນກັນເນາະ, ຢ່າຄົມຢູ່ແຕ່ໃນຝັກ ພໍ່ໃຫຍ່ເອີຍ. ເອົາມາແບ່ງມາປັນໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານຮັບຮູ້ນຳ. ຄືມາຄອມເມັນໄວ້ແນວນີ້ແລ້ວກໍຄາລາຄາຊັງ, ຂໍ້ມູນກໍບໍ່ສຸດ ບໍ່ສຸດຕິ່ງເນາະ. ຂໍ້ມູນ ຄອມເມັນພໍກະເທີນ ເວົ້າບໍ່ມີຂໍ້ມູນນີ້ຊິບໍ່ມີທາງຊະນະເຂົາໄປໄດ້ດອກເດີ. ເບິດຫັ້ນເບິດເຢັກເບິດຫຼາຍ ເຈົ້າກໍມາຂົ່ມຂູ່ຜູ້ນຳສະເໜີເບິດເທົ່ານັ້ນລະ. ບໍ່ຢາກເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງ ເວົ້າໄປມັນກໍບໍ່ຈົບບໍ່ສິ້ນເນາະ. ໝາຍຄວາມວ່າລົດໄຟລາວຈີນ ຈີນອອກ 70% ລາວອອກ 30% ແຕ່ໃນ 30% ນັ້ນ ມັນກໍມີທຶນທີ່ໄປກູ້ Exim Bank ຂອງຈີນມານຳຄືກັນເດີພໍ່ໃຫຍ່ເດີ. ສະນັ້ນແລ້ວ ໝາຍຄວາມວ່າຂົນສົ່ງສິນຄ້ານີ້ ເຖິງວ່າອາດຈະຂົນສົ່ງຫຼາຍເນາະ ຈາກລາວໄປຈີນ ມີສິນຄ້າຂົນສົ່ງໄປມາຫຍັງຫຼາຍ ແຕ່ກໍໄດ້ຕາມສັດສ່ວນຂອງຫຸ້ນສ່ວນເນາະ ເພາະວ່າມີຫຸ້ນສ່ວນແຕ່ 30% ແຕ່ວ່າໃນນັ້ນພັດ ໃນ 30% ນັ້ນພັດໄປເປັນເງິນທີ່ກູ້ເຂົ້າມາ ແລະ ເງິນທີ່ໄດ້ຈາກຫຸ້ນສ່ວນກໍຕ້ອງໄປໃຊ້ໜີ້ອີກ. ແລ້ວກໍໄດ້ຂ່າວວ່າມີສັນຍາສຳປະທານຫຼາຍປີເລີຍທີດຽວເນາະ ແລະແບ່ງອອກເປັນຮອດຈັກສັນຍາ ສອງສັນຍາບໍ? ແລ້ວຂ້ອຍກໍຄິດວ່າຂ້ອຍອາດຈະບໍ່ໄດ້ຢູ່ຮອດ มันกลายมาเป็นของลาว ข้อยอาจจะตายก่อนแล้ว เพราะว่า 99 ปี ข้อยบ่อยู่ฮอดพุ้นดอก ข้อยคิดว่าอีกบ่ฮอด 50 ปีนี่ข้อยก็เรียบร้อยแล้วเนาะ พ่อใหญ่สิอยู่เบิ่งก็อยู่โลดเด้อ ข้อยบ่อยู่นำดอก ข้อยเมื่อย เมื่อยหาเงินซื้อข้าวกิน เมื่อยใช้ชีวิต พ่อใหญ่เอ้ย เจ้าสิอยู่เบิ่งก็อยู่โลด ข้อยนี่คือสิบ่ได้เห็นมันเป็นของลาวดอก ข้อยสิตายก่อนพ่อใหญ่ อ่ะ มาฮอดนี่ก็สิบ่เว้าหลายยายห่างดอก ผู้ที่ตาควรสว่างก็คือพ่อใหญ่เด้อ มีแต่แนวนั้นเด้ สิบอกนะ ขอลาลงฮ้านแล้วได้บาดนี้ สำบายดีเบิดซุคน <laughs>